นะครับผม มองคืออะไรให้เรามองดูรถนะครับให้เราหยุดก่อนหยุดเสร็จปุ๊บให้เรามองซ้ายมองขวาถ้าไม่มีรถแล้วนะครับให้เราฟังนะครับฟังเสียงรถว่ามีเสียงแตรเสียงรถอะไรบีบแตรไล่เราหรือเปล่านะครับ แล้วสุดท้ายแล้วลำดับต่อไปให้เรามาคิดไตร่ตรองว่า ลำดับที่1ที่2ที่3ที่เราทำมาเนี่ยมันปลอดภัยหรือยังถ้าเราปลอดภัยแล้วเราควรที่จะข้ามใช่ไหมครับนักเรียนอ่ะท่องใหม่1หยุด2มอง3ฟัง4คิด5ข้าม ขอเสียงปรบมือด้วยครับโอ้โหน้องๆเก่งมากเลย เราสวมหมวกกันน็อกนิรภัยนะครับอันนี้คือศีรษะของเรานะครับน้องๆดู ศีรษะของเรา หนูๆคิดว่าแตกไหม ใครคิดว่าแตงโมแตกบ้าง อ่ะเราลุ้นด้วยกันนะครับผม อ่ะพร้อมหรือยัง1 2 3เป็นยังไงบ้าง แตกไหมครับ ไม่แตกแต่น้ำแตงโมย้อยเลยนะครับผมอันนี้ผมบอกว่า อาจจะช้ำในก็ได้นะครับ อันไหนเสียหายกว่ากันระหว่างสวมหมวกกันน็อกกับไม่สวมหมวกกันน็อก อันนี้คือไม่สวมหมวกกันน็อก เสียหายเยอะไหมครับ อันนี้สวมหมวกกันน็อกเสียหายเยอะไหมครับ เสียหายแต่เสียหายนิดเดียว